พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันเสาร์ที่ 19 มีนาคม คริสตศักราช 2022 คำพยานชีวิตโดยคุณพาเมล่า ไบรซี่ ไอโอวา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง แรงจูงใจของฉันคืออะไร อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่ 6 ข้อ 1 ถึง 4 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่ได้นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่ 6 ข้อ 1 จงระวังอย่ากระทำศาสนกิจเพื่ออวดคนอื่น ถ้าทำอย่างนั้นท่านจะไม่ได้รับบำเหน็จจากพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์ คุณพาเมล่า ไบรซี่เป็นพยานว่า
ระหว่างช่วงพักร้อนกับสามี ดิฉันได้รับการแจ้งเตือนทางโทรศัพท์มือถือ จากระบบรักษาความปลอดภัยภายในบ้าน ดิฉันตรวจสอบกล้องแล้ว ก็ต้องประหลาดใจที่เห็นลูกชายของเราตัดหญ้า เขาเป็นนักศึกษากฎหมายที่มีงานยุ่ง และเราไม่ค่อยได้พบกับเขามากนักในช่วงนี้ ดิฉันไม่แน่ใจว่า เขารู้ว่าพวกเราอยู่ในช่วงพักร้อน ดิฉันรีบส่งข้อความขอบคุณเขา และเขาตอบว่า แม่แอบดูผมอีกแล้ว ผมลืมเรื่องกล้องไปเสียสนิทเลย แต่ตอนนี้ผมไม่ประหลาดใจเลยว่า แม่รู้เรื่องนี้ได้อย่างไร เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ดิฉันกลับมาคิดถึงแรงจูงใจของตัวเองในการทำความดี ดิฉันเคยทำงานในพันธกิจการประกาศพระกิตติคุณ และงานด้านสังคมสงเคราะห์มาโดยตลอด แท้จริง ดิฉันช่วยเหลือผู้อื่นเป็นการส่วนตัว หรือทำเพื่อแสดงความดีของตนเองในที่สาธารณะกันแน่ ลูกชายของดิฉันตั้งใจทำให้ดิฉันประหลาดใจด้วยเหตุผลที่ถูกต้อง และดิฉันต้องถ่อมตัวลงกับบทเรียนที่ได้รับ พระเจ้าต้องการให้แรงจูงใจของเราบริสุทธิ์ จริงใจ และเสียสละเพื่อผู้อื่น แม้ว่าการดีของเราจะรู้ได้เฉพาะพระพักตร์พระเจ้าและตัวเราเองเท่านั้น เมื่อเรารู้ว่าเราห่วงใยผู้อื่นด้วยความรักในหัวใจของเรา นั่นเป็นสิ่งตอบแทนเดียวที่เราต้องการ ข้อคิดสำหรับวันนี้ มีรางวัลสำหรับการทำสิ่งดีเสมอ แม้ว่าไม่มีใครทราบว่าข้าพเจ้าได้ทำการนั้น และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐานสำหรับผู้ที่เสียสละตนเองเพื่อรับใช้ผู้อื่น ข้าแต่พระเจ้า ขอโปรดทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย มีแรงบันดาลใจด้วยความเห็นอกเห็นใจ และความรักต่อผู้อื่น ไม่ใช่ความปรารถนาที่จะแสวงหาการชื่นชมและยกย่องตนเอง อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ